Nightmare Next Door Next Door ลองดูสิ Nightmare Next Door ฝันร้ายประตูถัดไป ชื่ออย่างกับหนังช่องเจ็ด เราตื่นมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งครับ ที่นี่ที่ไหน ผมอยู่ที่ไหน เปิดประตู เอ่อ วันนี้ฉันนอนน่าจะพอแล้วล่ะ ต้องออกไปเรียนแล้วล่ะ ไม่มีอะไรเลย โอเค โอเคเราออกไปข้างนอกดีกว่า นี่ดูเหมือน ห้องน้ำอ่ะมีเอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวพวก นี่ฉันเรียนไม่ได้นะ ถ้ามีเสียงเสียงแบบนี้ตลอดเวลาน่ะ ฉันควรที่จะให้มันเรียนรู้เลย ได้รับบทเรียนบ้างแล้วล่ะ ไอเวนนี่ เฮ้ย เปิดเพลงเสียงดังเหรอ ไอเวน เนี่ยครับเราออกมาแล้ว อ๋อมันเป็นเสียงจากข้างบน ไอเวนเปิดเพลงเสียงดัง ต้องสั่งสอนซะหน่อยละ หยิบไม้กวาด มีคนเรียนอยู่ฮะ เขียนอะไรอยู่ สวัสดีครับ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ห้องนี้แน่นอนเลยเนี่ย แก้ว โอ้โห กระป๋องโค้ก เฮ้ย เฮ้ย พวก มีขวดเต็มเลยฮะ ต้องการอะไร ได้โปรดเบาเสียงลงหน่อยจะได้ไหมฮะ นี่มันก็ไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะ นี่นายคิดว่านี่มัน นี่มันเรียกว่าดังเหรอ ได้ มันดังมากเลยแหละ นายรับรบกวนเพื่อนบ้านน่ะ รู้เปล่า เออฉันเป็นนั้นได้เลยว่ามันไม่มีใครมาแบบ กล้ามา พูดแบบนี้กับฉันแน่นอนเลย แน่นอนเลยนอกจากนายเนี่ย ถ้าเพื่อนบ้านฉันบอกว่ามันเสียงดังเขาก็ต้องมาบอกฉันสิ บอกฉันเองสิ ฟังนะ เดี๋ยวฉันจะไปถามพวกเขาให้ให้ดูเลย ดู เดี๋ยวฉันจะไปถามให้ดู เออคุณครับ โทษนะครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มีฮะห้องนี้ เราห้องนี้มีคนอยู่แน่นอน แต่ วายทำไมเคาะไม่ได้เอาแล้วไอ้นี่ออกมายืนทำไมอะ สักหมัดปะล่ะ เห็นปะไม่มีใครอยู่ ก็ดูเหมือนว่าก็ไม่น่าจะมีใครอยู่เห็นปะ พวกเขาไม่อยู่บ้านต่างหาก นายแน่ใจเหรอว่าเป็นห้องเปล่าอะ แน่นอนฉันรับ แน่นอนพวกเขาไม่รายงานนายหรอก เพราะเขาไม่เพราะมันไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ไง ไม่มันเป็นห้องเปล่า บางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงประตูเปิดออกนะแล้วก็ปิดอะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่แถวๆนี้เลยนะ นี่อ่ะ เออคุณครับ คุณผู้หญิง นี่เธออยู่บ้านเหรอเนี่ย นี่มันมีคนอยู่บ้านเหรอเนี่ย นี่มันดูแปลกประหลาดเป็นบ้าเลย นี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเคยเห็นเธอเนี่ย ทำไมเธอใส่ชุดสีดำหมดเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ เอ่อ
เจ๊เดินเชิดมาก
ไปคุยกันที่อื่นได้ไหม เจ๊เดินแซ่บมากใช่ฮะ ปิด หรี่เสียงอะไอเวน แล้วแม่งหรี่ไม่ได้ด้วยอ่ะปิดปิดปิดไป รำคาญ เอ่อคุณครับ ไอหมอนี่มันเปิดเพลงดังมากเลยอะเออขอโทษนะครับผมถามอะไรคุณสักอย่างได้ไหมอะ ผมมาจากห้องข้างล่างแหละ เสียงห้องนี้มันดังมากเลยอะ คุณคิดเหมือนกันไหมอะ เออมันก็นิดหน่อยอะแต่ว่าห้องฉันมันอยู่ห่างอะ เออคุณคุณคุณควรคุณควรน่าจะถามห้องข้างๆนะ เออเธอเพิ่งออกไปเมื่อกี้อะครับ เออ ฉันยังไม่เห็นใครเลยนะเมื่อกี้ คุณหมายความว่าไงอะ เออฉันเป็น ฉันสวยก็จริงแต่ว่าผู้หญิงที่อื่นที่ ผู้หญิงแถวเนี้ยไม่มี ฉันน่ะสวยสุดที่นี่แล้ว นี่มันแปลกมากเลยนะ พวกเขานี่ ดูแตกต่างนะว่าไหม ใส่ชุดใส่ชุดดำทั้งตัว แล้วก็ไม่เคยพูดอะไรเลย เดินผ่านทุกวันเหรอ แม้กระทั่งพูดว่าฮัลโหลอ่ะ อืม โคตรไม่เป็นมิตรเลย ถ้าเธอถามฉันนะนะ อืม ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับไปทำงานแล้วนะ ขอเป็นวันที่ดี ขอบคุณครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับผม นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย <laughs> เอาละกลับไปทำกลับไปทำกลับไปเรียนดีกว่า ว่าแต่ขออนุญาตค้นห้องหน่อยครับ เข้าได้ด้วย <laughs> แล้วไม่ด่าแล้วด้วยนะ โอเคเรากลับไปเรียนดีกว่าฮะ ขอบคุณครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไอเวน เดี๋ยวครับเรากลับไป เขาเรียกว่าเรียนหนังสือต่อดีกว่า ปิดประตู อ่า มันเล่นเกมทีเสียงมันต้องดังขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวไม่เร้าใจใช่ไหม ทำไมถึงไม่ใส่หูฟัง เฮ้ยแล้วเราเปิดประตูเอ้ย ไอ้เหี้ย กำลังคิดเลยทำไมทำไมเราเปิดประตูไว้เหรอ เฮ้ย ใครอะ แล้วทำไมถึงมาค้นของผมเรี่ยราดขนาดนี้เนี่ยผมล็อกประตูแล้วนะ ฉันว่าฉันล็อกประตูแล้วนี่ ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ยมันเอาอะไรแล้วเพลงดับ เฮ้ยเพลงดับไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย โอ้ดี จะได้เรียนสักที
โจรตุ้ย
โจรตุย เหี้ยตกใจหมดเลย หัวใจจะวาย เฮ้ย เอาละมือสัก มือแล้วนี่ หาอะไรกินสัก อะไรดื่มหน่อย ดีไหม ฉันน่าจะไปซื้อโซดาซะหน่อยนะ ใช่เหรอ จะไปจริงเหรอ ดูอีเจดิ มันยืนอยู่เนี่ย สวัสดีครับ ไอโจรบ้า แล้วดูมันมารื้อของแล้วฮะ แล้วหน้าต่างก็เปิดอยู่ด้วยเวรแล้วปิดไม่ได้ด้วย มันมารื้อห้องเราแต่มันไม่เอาอะไรไปเลยอะ ปิดหน้าต่างไม่ได้อะเราต้องไปซื้อโซดาเหรอ อยู่ที่บ้านไม่มีเหรอ จะออกไปจริงๆเหรอ
เจ๊หาหนุ่ม
เจ๊หาหนุ่ม ขโมยกางเกงในปะเนี่ย ไปครับทุกคน ผมกดดันมาก เราบอกทำกูตกใจได้ด้วยเนี่ย เลยจะเชื่อ น่าจะตกใจเพราะเสียงนะไม่ได้ตกใจเพราะอะไรหรอก เราต้องไปที่เรียกว่าซื้อโซดาฮะ ต้องเดินไปทางนี้เหรอ มันมืดมากเลยนะ เฮ้ยใครนั่งใครเนี่ย ใครเข้ามานั่งตรงนี้วะเนี่ย ดีนะกูเห็นก่อน เอ้าไอ้หนุ่มนั่นนี่หว่า เฮ้ยนี่มันไอ้ห้องไอ้คนที่มันอยู่ห้องข้างบนเรานี่ เฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้อ่ะพวก โอ้นายเอง อย่าเดินย่องเข้ามาหาฉันแบบนั้นสิ เออนายเป็นไรเปล่าอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพวก ทำไมนายดู
มันรอตุ๋ยหลัง
นายดู นายดูเงียบสงบจัง ฉันถามอะไรนายหน่อยสักหน่อยฉันถามอะไรนายหน่อยได้ไหม แน่นอน เอ่อ ถึงแบบเรื่องผู้หญิงที่อยู่ข้างๆห้องฉันน่ะ ทำไมเหรอ เออเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา นายหมายความว่าไง ฉันก็ไม่ฉันก็ไม่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ฉันไม่รู้ว่า มีคนเขามีคนอยู่กี่คนน่ะ แต่ มันไม่เคยมีเสียงอะไรออกมาเลยอ่ะ เพราะว่ากำแพงที่เนี่ย มันมันมันทินทินนี่มันหนาหรือมันสูงอะทินนี่ บางมากบางกำแพงที่นี่มันบางมากเลยอะ แต่วันเนี้ยฉันได้ยินพวกเขาคุยหรือว่า เดินแบบ เดินกันในในห้องอะ มันทำให้ฉันหลอนมากเลยอะ เฮ้ยอะไรวะสวัสดีครับ อ่า พวกเขาเป็นใครเนี่ย นายคิดว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่ห้องข้างๆอ่ะ พวกเขาทำอะไรน่ะ แต่มันไม่ใช่เสียงคนคนเดียวแน่นอนอ่ะ เออ ฉันได้กลับไปที่ห้องฉันแล้ว ไว้เจอกันแล้วกัน ไปเวน ปิดประตูเลย อีเจนี่แม่งชอบมาแปลกๆ และมีการแบบว่ามาส่องห้องเราด้วยนะประเด็นน่ะเฮ้ยเราล็อกประตูไปแล้วนี่เราปิดประตูไปยังอ่ะทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงดูเหมือนมาจากห้องข้างบนเลย เราควรที่จะไปยุ่งจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอเคไปก็ไปไป ไปดูดีกว่าห้องบนมีอะไร
น่ากลัว
ใช่ฮะ เฮ้ยแมว เมียว แมวใครวะเนี่ย คนแถวนี้เขาบอกว่าไอ้แมวตัวนี้มันไปข่วนหน้าเขาด้วยนะ เอาแมวเป็นอาวุธได้ไหมโยนใส่ผี ให้ไปข่วนหน้าคน ข่วนหน้าผี สวัสดีครับ แล้วส่องอะไรอะเจ๊ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ห้องนี้ใช่ปะ อืม เสียงเหมือน ใครเขาตด เออสวัสดี เป็นไรเปล่า ดูเหมือนว่าประตูจะไม่ได้ล็อกนะ เอ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ที่นี่มันเละเป็นบ้าเลย มีใครอยู่เปล่า เหมือนจะไม่มีอะ ห้องนี้เปิดได้ไหมเฮ้ย มัน ทำไมมีลมเข้ามาแล้วเนี่ย ดูรอบๆหน่อยดีกว่า พวกเขาก็ไม่ได้ทำเสียงอะไรนี่ นี่มันแปลกมากเลยนะเนี่ย เออ แล้วทำไมมีรูอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ ข้างในมีอะไรนะ มันดูเหมือนบางที ไอ้หนุ่มคนนี้มัน แอบดูเหรอ เจาะรูแอบดูเหรอ งั้นเราต้องดูเหรอ โอเคดูก็ดู เฮ้ย เอาว่ะ นี่เลยเหี้ย มาแต่หน้าก็พอ มือไม่ต้องมา ไอ้หน้าเมื่อกี้เตรียมใจไว้อยู่แล้วมันจะตุ้งแช่ แต่มือมาด้วยนี่ไม่คิดเลย นั่นนั่นเธอเหรอ เธอเป็นไรอ่ะ มันดูแบบ ทำไม มันดูแปลกขนาดนั้น นี่หมายความว่าไงเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นดูแตกต่างดูแตกต่างออกไปที่เจอฮะ ใช่ผู้หญิงคนเดียวกันหรือเปล่านะ แล้วเธอไปไหนอ่ะ เฮ้ยเสียงเสียงรองเท้าฮะ เสียงรองเท้าเดิน เสียงรองเท้าเดินเปิดประตูออกไปแล้ว เธออยู่ทางบนโถงทางเดิน ฉันต้อง ออกไปจากหน้าต่างไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยวิ่ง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 ดิเอวิ่งวิ่ง ไปไป เฮ้ย ตามกูมาทำไม เวรเอ้ย เอาเรื่องปิดประตูบ้าปิดประตูไปแล้ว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 ปิดประตูประตู
แม่มันจังหอมฉุย
ขอบคุณครับสำหรับของขวัญ เฮ้ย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 ยังไม่หยุดตามอีกอีเหี้ยไอสัตว์ปิดประตู โอ้ย อ่ะแล้วบั๊กอะไรนะ คุณหนีได้คุณหนีได้ทันเวลาพอดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิงได้ดำเนินผู้หญิงคนนั้นได้ดำเนินตามได้ทำการอยู่ กับเพื่อนบ้าน คุณ หนีได้ไวที่สุดเท่าที่คุณทำได้ ending ending หนึ่งเหรอ